ทุกคนด้วยเลยวันนี้เราก็จะมาทำคลิปคลิป จะมาทำคลิป vlog นะครับ ก็วันนี้เราก็ไม่รู้จะไปไหน แต่ว่าเราก็เราก็จะมาทำคลิป vlog กันนะครับปัตตาโป
หนูชื่อลูน่าแล้วหนูก็เป็นเด็กที่ชอบนอนมากๆเลยนะคะ
วันวันวันคุณลูน่าทำอะไรบ้างครับ
เอานอนอย่างเดียวเลยค่ะดูจากทรงแล้วนะคะนอนนี่ขนาดขยับไปปลุกให้ตื่นก็ยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ดูมันนอน
โอ้โห
โอ้โห แอะ
อื
โอ
ม้
นอนอย่างเดียวเลยเว้ย ไอ้ไม่ขี้เกียจวันวันก็ไม่ทำอะไรกินแล้วก็นอนสองอย่าง ทำอะไรอะ
ทรงก็หน่อย
ปล่อยปล่อย แอะ แอะ อะไรอะเธอ ก่อนตุ๊กตาด้วย แกล้งน้องน้องนอน มีผมผ้า โอ้โหสบายสุดๆสบายสุดๆคนนี้สบายสุดๆ อ่าหนุนหมอนหน่อย โคกฟิวโคกฟิว อืมคนที่สบายที่สุดเออคนดูวันนี้ผมไม่ stream นะครับอ้าวตื่นเลย วันนี้ผมไม่ stream นะครับหรือ stream หรือเปล่ารอดูนะครับอาจจะไม่ stream ก็ได้นะเออก็ยังไงก็รอดูเถอะ อาจจะ stream หรือก็ไม่ stream